สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมช่างหยัดครับเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมา พามาชม Yamaha Tzm นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับพี่ชายจากชลบุรีครับ ส่งรถมาให้จัดสภาพใหม่โอฮอน ปั้นใหม่ให้มันสวยจิตจัด นะฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นานๆมาทีนะครับ พอดีงานเยอะต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็มาชมกันเลยครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว อันนี้เป็น TZM นะ Yamaha Tzm ลายนี้ก็เป็นลาย ยอดฮิตนะฮะ เมื่อก่อนผมก็เห็นนะแบบนี้ ลายนี้สมัยผมเด็กๆ เป็นคนในหมู่บ้านก็ออกมานะครับขี่ นะ โอเคมาชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็พี่ชายก็เก็บสีมาบ้างแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่ทั่วทั้งคันนะก็เดี๋ยวมาทำใหม่รื้อใหม่เอาให้กริบๆเลยนะ อันนี้ก็ มาก็จอดนานน่าจะเป็น เพราะจอดนานแหละสตาร์ทไม่ติดก็ถอดคาบูออกล้างแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ดูดน้ำมันในถังออกให้หมดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ อันนี้ก็ขับ test มาด้วย ขับ test ด้วยนะครับ อันนี้แบตเสื่อมไปแล้วนะครับแบตถึงจะถอดขั้วแบตออกแต่ว่ามันก็เสื่อมไปแล้วนะเดี๋ยวดูตัวรถกันก่อน ก็จะมีตัวนี้ ที่ไม่ได้ใส่มาอาจจะอยู่ในกล่องเพราะว่าพี่ ชายเจ้าของรถเขามีอะไรมาให้ด้วยนะครับ2กล่อง ตัวปิดข้างตรงนี้ก็น่าจะอยู่ในกล่องนะตอนนี้ไม่มีมา ไม่ได้ใส่มาพูดผิด อันนี้ก็เดี๋ยวจัดการให้ครับเดี๋ยวแก้ไขอะไรต่างๆเบรกหน้าใช้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ใช้นานก็ขึ้นขี้ตะกรันอะไรก็อาจจะต้องยิงทรายแล้วก็ทำสีใหม่หรือไม่ก็ยิงทรายแล้วก็ใช้เป็น สี เนื้ออลูมิเนียมไปเลยนะครับ เบรกหลังใช้ไม่ได้เบรกหลังเบรกไม่ลง นะครับเบรกหลังเสีย นะฮะเบรกหน้าใช้ได้นะครับ ระบบไฟติดครบอยู่นะ ระบบไฟเบรกไฟ เลี้ยวไฟหน้า แต่อะไรดังอยู่นะครับเทสแล้วครับ ดังอยู่ ประมาณนี้ดูรอบๆตัวรถกันก่อนโอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่ ก็จะมาดูที่หน้ากากตัวนี้ก็ ยังเป็นของเดิมอยู่นะ มันเป็น แบบเดิมอยู่กระจกก็เป็นของเดิมอยู่ มีเก็บสีมาบ้างนะครับเดี๋ยวก็ทำให้ใหม่ให้มันสวยๆอันนี้ก็ยัง มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่มันเป็นคลื่นนะไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวจัดการให้ใหม่ตรงไหนที่มันแตกมันอะไรก็ ตรงไหนที่พอจะซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ ตรงนี้ล้อมันใหญ่มันก็จะมา สีตรงนี้หน่อยนะครับเวลา กดเบรกหนักๆนะครับ นี่ อาจจะต้อง ถ้าจะใช้ยางเบอร์นี้ก็อาจจะต้องกดโช้คลงนะ เอาโช้คลงให้สุดนะครับ ให้มันห่างนะ ก็จะมีสีหน่อยไม่เยอะนะอาจจะจัดหรือไม่ก็อาจจะจัด ทรงชุดสีให้มันถอยหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูไอ้ตัวหน้ากากตัวนี้โครงหน้ากากจะ เหมือนมันจะเอียงนิดนึงนะครับ เวลาขับแฮนด์มันก็จะอยู่ประมาณนี้แต่โครงหน้ากากก็จะไปฝั่งนี้ อาจจะต้องได้อัดได้ได้ดัดได้อะไรให้นะครับเดี๋ยวดูก่อนดูทรงหน้าก่อน ดูมุมตรงนี้ก่อนกับล้อหน้ากับบังโคลนหน้าเนี่ย ถ้ามันตรงกลางกันแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปดัดนะ มันจะเอียงนิดนึงก็ไม่เป็นไรขอแค่ล้อหน้ากับ หน้ากากหน้ามันอยู่ center นะครับ พอแขนพวกอะไรก็เดี๋ยวจัดให้ใหม่นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวหาน็อตใส่นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็อาจจะต้องได้ซ่อมให้เนาะ รอบๆตัวรถอันนี้ก็สตาร์ทติดแล้วครับผมเอามาลองขี่เพื่อที่จะเช็คโช้คด้วยเช็ค ระบบอะไรต่างๆด้วยนะครับว่าตรงไหนมันควรแก้ไขไหม อันนี้ ก็ล้างคาบูใหม่ ดูดน้ำมันออก เปลี่ยนหัวเทียนนะครับตัวนี้เป็นหัวเทียนเกลียวสั้นใส่มาก็เปลี่ยนเป็นเกลียวยาวตรงสเปคให้นะครับเบอร์ 9นะครับ ล้อหลังก็มีเอียงหน่อยก็ไม่เป็นไรก็อาจจะต้องได้จัด ทรงจัดอะไรแต่ลูกค้า จะให้ผมใส่อาร์มแกมมานะครับแล้วก็เป็นล้อแม็ก5ก้าน6ก้านพวกเป็นล้อพวก CBR อะไรต่างๆนะ เราจะต้องได้แปลงใส่ พวกน็อตอะไรที่ไม่สวยอะไรก็อาจจะต้องได้ทำให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ แต่สีนี่ทำแน่นอนนะ ดูรอบตัวรถไปก่อนนะ ว่าประมาณนี้ นะ ต้องเก็บให้ใหม่หมด เดี๋ยวยึดสายเบรกหน้านี่อาจจะต้องหาของแต่งหาอะไรของสวยๆมาให้ใส่นะครับ จะสวยกว่านี้ จัดทรงจัดสภาพให้ใหม่ โอเคเดี๋ยวมาดูถังน้ำมันก่อนกันก่อน ถังน้ำมันก็จะมี สนิมอยู่ อ้าวหาที่เปิดแฟลชไม่เจอเพื่อนๆโอเคเจอแล้วครับ มันจะมีสนิมอยู่นะครับ อาจจะต้องได้ล้างถัง นะครับ มีตะกอนมีฝุ่นมีเศษอะไรต่างๆ อาจจะต้องได้ล้างถังเลยครับล้างให้มันสะอาด ฝาถัง จอดนานนะก็จะประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะ อันนี้รีวิวยังไม่ได้ทำนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้จัดสภาพนะครับต้องขออภัยนะ เดี๋ยวผมเปิดเบาะกันนะเพื่อนๆ โอเคเบาะก็ประมาณนี้ครับ แบตก็เป็นแบตทรงแบน 3 แอมป์ ก็ยังมีขายทั่วไปครับผมพวกน็อตอะไรต่างๆไม่มีผมก็จะจัดการให้ครับสายไฟอะไรต่างๆตรงไหนไม่ดีก็เดี๋ยวพันเก็บให้ อันนี้ก็มีรังหนูไม่เป็นไรครับนิดหน่อย โช้คหลังไม่เสียนะนุ่มดีจากที่ลอง โช้คหน้าก็นุ่มดีครับอาจจะเซ็ตน้ำมันเซ็ตอะไรให้ใหม่ เพราะว่าต้องรื้อทำสี แล้วก็โช้คหลังก็เดี๋ยวรื้อทำสีให้นะครับ น็อตก็จะชุบให้ นะ ก็ให้ดูละเอียดละเอียดหน่อย โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับตอนนี้โช้คยังเป็นโช้คเดิมอยู่ ยังเป็นโช้ค จุดเดิมอยู่สวยอยู่นะครับ โซ่สเตอร์ก็ยังพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนก็จะดีครับแล้วแต่ ลูกค้าจัดให้ได้ใหม่หมดนะ หรืออาจจะเปลี่ยนแค่โซ่อะไรก็ได้นะครับอยู่ตามความเหมาะสม เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับคันนี้พอจากที่ลองขี่ดูก็ มันก็นุ่มดีนะฮะแต่ว่าเครื่องก็อาจจะอืดไม่มีกำลัง นะฮะ สตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทง่าย เพราะว่าล้างคาบูแล้วก็จูนใหม่ให้ด้วยให้มันสตาร์ทง่าย ครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดอยู่ เดี๋ยวผมเอารอบขึ้นอีกหน่อยนะครับ โอเคเอารอบขึ้นหน่อยเพราะว่าเราต้องเปิดไฟดูครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับติดอยู่ นะครับ ติดอยู่เพราะว่ามันไม่มีแบตมันก็จะ เป็นแบบนี้แหละครับ เป็นอื่นๆกระพริบบ้างไม่กระพริบบ้างก็แล้วแต่ ครับมันก็ติดอยู่แต่มันไม่มีแบตนะฮะ ไฟหน้าก็ติดนะติดสูงต่ำติด ครับ พาสซิ่งก็ติดนะ ติด แต่มันไม่มีแบตมันก็เลยนี่นะ ไฟหรี่ก็ติดอยู่แต่อันนี้ไฟเบรกติดค้างนะครับ ไฟเบรกติดค้างก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนสวิตช์เบรกอะไรต่างๆไล่เปลี่ยนให้ นะครับยาง หน้าหลังเปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับ ก็ใช้ยางคู่นี้แหละนะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มันยังดีอยู่ยังสวยอยู่ นะครับ110 130อาจจะยางใหญ่มันก็เลยอืดนะครับ ต้องไล่โซ่สเตอร์ใหม่ อันนี้ จากที่ผมสังเกตนะ เวลาเร่งเนี่ยเครื่องมันจะสั่นมาก ทั้งสั่นทั้งตัวรถทั้งเครื่องเลย มันสะท้านนะครับอาจจะต้องได้แกะดูพวก ก็คือน่าจะต้องได้ผ่าเครื่องเช็คก้านเช็ค balancer อะไรต่างๆนะครับ ถามว่าเงียบไหมก็เงียบอยู่นะ เงียบอยู่ ก็มีเสียงคลัตช์ดังบ้างเป็นปกติครับคลัตช์ ครับเวลากำคลัตช์บีบคลัตช์มันก็จะเงียบจะดังครับ คลัตช์ TZ คลัตช์อะไรมันก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะ มันจะ กระทุ้งมาครับผม มันจะกระทุ้งมาฝั่งนี้ พวก R15 M slash ใครเคยใช้ก็จะ รู้ดีว่าคลัตช์มันดัง Yamaha มันก็จะมีเสียงดังนะ นี่คลัตช์มันจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับก้านกระทุ้งคลัตช์ก้านกดคลัตช์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ การทำงานก็จะเป็นแบบนี้ Yamaha จะเป็นแบบนี้จนถึงปัจจุบันนี้ R15 M slash อะไรพวกนี้นะก็จะแบบนี้แหละนะเพราะว่าผมก็เคยทำ R15 M slash นี่บ่อยมาก แกนคลัตช์ขาด พวก slipper clutch มันล็อกมันขาดมันอะไรต่างๆผ่าเครื่อง overhaul เครื่องเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรต่างๆ R15 ผมทำบ่อยมากนะครับ แล้วก็ คลัตช์ก็จะมีดังเวลาบีบคลัตช์ก็จะเงียบ เวลากำคลัตช์มันก็จะเวลาไม่กำคลัตช์มันจะสะท้านหน่อยคือพอบีบคลัตช์มันจะ เงียบจะนิ่งขึ้นนะครับเคยใช้จะรู้ดีนะผมก็เคยขับ เพราะว่า ผมสงสัย เครื่องมันสั่นทำไมถึงรู้ว่าเครื่องสั่นเพราะว่ามันสะท้านไปหมดเพราะว่าผมก็เคยขับ TZ อยู่นะครับ TZ อาจจะ ไม่ใช่ TZM แต่พื้นฐานมันเดียวกันนะครับ ด้านล่างมัน อะไรต่างๆนะ นี่มันสะท้านไปแบบ นี่ขี่ ถ้าใช้รอบสูงๆหน่อยนี่ชาม ไม่กี่กิโลมีมือชา นะครับ สายวัดรอบก็หมุนอยู่แต่ไม่ได้ใส่ เข็มไมล์ขึ้นอยู่ครับขับดูเข็มไมล์ขึ้นอยู่ เข็มไมล์ขึ้นนะตัวเข็มน้ำมันก็ใช้ได้ครับ อันนี้ความร้อน อันนี้น้ำมัน ก็มันจะ กดตรงนี้ กดดูความกดดูน้ำมันนะฮะ off run ใช้ได้ครับนี่ off run เหมือนเปลี่ยนมาใหม่ๆนะ สวยๆอื่นๆเดี๋ยวเก็บจัดการให้ครับ เราจะทำให้สวยๆ เสียงเครื่องก็ถือว่าเงียบดีแต่ว่าก็มันสถานเนี่ยต้องแกะต้องเปิด เปลี่ยนซีลอะไรต่างๆเครื่องก็เยิ้มตามอายุนะครับ ก็เยิ้มตามอายุ มีเยิ้มมีอะไรต่างๆมีน้ำมัน2 ทีเยิ้มตรง มันจะมีตัวโซลินอยด์ตรงนี้นะ วาล์วทำงานครับวาล์วทำงานอันนี้วาล์วทำงานอยู่ อันนี้วาล์วทำงานอยู่ลองแล้วแต่ดังอยู่แต่ ไฟไม่พอมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับสวยๆเดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูตอนนี้ พี่ชายเจ้าของรถบอกให้ใส่เป็นล้อ 5 ก้านล้อ 6 ก้านอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวจัดการแปลงให้ครับจะต้องแปลงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยทำสี ถ้าแปลงเยอะผมจะไม่ได้รับนะครับถ้าแปลงนิดๆหน่อยๆได้นะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาคันอื่นเนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขาดไม่ได้เลยก็คือ ลูกค้านะทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ชายใจดีจาก ชลบุรีด้วยนะคันนี้นะ ก็ ฝากช่องทางการติดตามก็มีเพจ Facebook ส่วนตัว TikTok YouTube Channel แล้วก็ Instagram ครับผมช่างหยัด NSR ซิ่งช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ ก็โทรกันได้ครับโทรเข้ามาปรึกษากันได้ผมอาจจะรับสายช้าหน่อยครับ ประมาณนี้เอาคร่าวๆก่อนเพื่อนๆ โดยรวมแล้วมันก็โอเคอยู่แต่ว่าก็ยังไม่กริบนะครับต้องทำให้มันกริบๆสวยๆแล้วก็คันเร่งอะไรต่างๆเครื่องอะไรต่างๆบิดมันต้องมามันต้องพุ่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้มันพุ่งมันขี่ดีกว่านี้ หม้อน้ำอันนี้เหมือน ล้างมาใหม่ๆนะ ก็สวยอยู่นะครับก็เดี๋ยวดูว่ามันสกปรกไหมถ้าไม่สกปรกก็แค่ล้างเก็บก็พอละ ยังสวยอยู่ครับ คลิปไม่ล้มเลยนะล้มนิดหน่อยเอง สวยอยู่ครับซีลโช้คหน้าก็ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วแต่ต้องเราถอดกระบอกไปทำสีหรือไม่ถอดก็ ถอดแค่กันฝุ่นออกมานะครับ อันนี้ครับคร่าวๆครับเดี๋ยวเสร็จยังไงเอามาชมเดี๋ยวมาให้ชมครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับวันนี้ช่างหยัดขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ